โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา สพม เลยหนองบัวลำพู ขอเสนอ หนังกุด หนังที่สั้นกว่าหนังสั้น ตอนรหัสอะไรของครูเนี่ย ครูบิ๊กครูภาษาไทยที่ไม่เก่งเทคโนโลยีอะไรเลย เฮ้ย ทำไมเล่น Facebook อยู่ดีๆ มีคนพยายามเข้าระบบ เฮ้ย หรือว่าแฮกเกอร์เหรอ
เอ๊ะ
เอ้ย
ครูกำลังทำอะไรอยู่คะ มีอะไรให้พวกหนูช่วยไหม
ไม่ต้องพูดค่ะ มีคนกำลังพยายามเข้าเฟซบุ๊กครูอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องพูดค่ะ พวกหนูมาช่วยครูแล้ว
โอ้ย ให้ครูพูดบ้าง ครูต้องทำยังไง ครูไม่เก่งเรื่องนี้เลย
พวกหนูสามคนรู้ค่ะ เพราะพวกหนูสามคนผ่านการอบรม
หลักสูตร เอ เอส อุ่นใจไซเบอร์
ที่พวกหนูไปเรียนรู้มาด้วยตัวเองแล้วค่ะ
ว่าแต่ครูบิ๊กตั้งรหัสเฟซบุ๊กว่ายังไงคะ
บิ๊กหนึ่งสองสามสี่
โอ๊ย ว่าละ รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อยแปดตัวค่ะ
ใช่ค่ะ รหัสผ่านของครูบิ๊กจะต้องซับซ้อน ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข และอักษรอักขระพิเศษนะคะ
เออ พวกเธอนี่เก่งจริงๆ แต่รหัสยาวครูคงจำไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวครูกดจดจำรหัสผ่านไว้ในเครื่องก่อน
เดี๋ยว ระมัดระวังให้ดีนะคะ การจดจำรหัสผ่านลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อันตรายมากเลยนะคะ ทางที่ดีควรจดจำด้วยตัวเอง แล้วก็หมั่นออกจากระบบและเข้าระบบบ่อยๆดีกว่านะคะ
แค่นี้ครูก็อุ่นใจแล้ว มีความมั่นใจในการใช้แอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆ มากขึ้นแล้ว ป้องกันภัยออนไลน์
เริ่มต้นที่ตัวของเราเอง
เริ่มต้นที่ตัวของเราเอง